ค่ะเรื่องของคณะรัฐมนตรีค่ะเขาก็ได้จัดงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเรื่องการสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินเป็นวงเงิน แปดร้อย ล้านบาทและแก้ปัญหานมกล่องค้างสต๊อกค่ะ ทางด้านนางสาวศศิการวัฒนาจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าที่ประชุมนะคะก็ได้มีการเห็นชอบแนวทางการแก้ปัญหานมกล่องค้างสต๊อกและมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการค่ะเนื่องจากชุมชนสหกรณ์โคนมแห่งประเทศไทยจำกัด สิบห้า แห่งทั่วประเทศนะคะมีปัญหาน้ำนมดิบล้นและไม่สามารถระบายผลผลิตน้ำนมดิบส่วนเกินออกได้ทั้งหมดส่งผลกระทบต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมและองค์กรเกษตรกรเป็นวงกว้างค่ะจึงต้องเร่งดำเนินการแปรรูปน้ำนมดิบดังกล่าวให้เป็นนมกล่อง ยู เอช ที ซึ่งจะทำให้มีสต็อกนมกล่องคงค้างจำนวน หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านกล่องค่ะคิดเป็นมูลค่ารวมประมาณ แปดร้อย ล้านบาทค่ะ
โอ้กว่า หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านกล่องไม่ใช่น้อยๆเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะ
ใช่ค่ะ
ทางด้านของคณะรัฐมนตรีก็เลยมีมติอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายนะคะ เพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นในวงเงิน แปดร้อย ล้านบาทนะคะ ให้แก่ สอง หน่วยงานนั่นก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน ห้าร้อย ล้านบาท และให้สำนักงานคณะกรรมการเสริมการศึกษาเอกชนอีกจำนวน สามร้อย ล้านบาท เพื่อใช้ในการจัดซื้อนมกล่องค้างสต๊อกตามปริมาณจำนวนนักเรียน เพื่อให้นักเรียนนั้นได้ดื่มนมในโครงการนมโรงเรียนกันต่อไป โดยคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็คณะกรรมการอาหารนมเพื่อเด็กและเยาวชนนะคะ เป็นเจ้าภาพประสาน แล้วก็ติดตามการดำเนินการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ